We wish you Merry Christmas.
หนึ่ง five six seven eight ตอนนี้อากาศในบ้านสดชื่นดีจัง ข้างนอกฝุ่นเยอะมากคันตาแล้วก็ไอด้วย แต่เรื่องหนูก็กลัว
โอ้ใช่ใช่ใช่ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคเนอะโอ้ยเต็มไปหมดเลย นี่เราก็อยู่บ้านเราก็มีนี่เปิดเครื่องฟอกอากาศไว้เขาช่วยทำความสะอาดในบ้านของเรา
อากาศสดชื่นเลย เขาทำให้ไวรัสและฝุ่นจิ๋วๆออกไปได้เหรอคะ
ใช่เลยแล้วก็ใช้ง่ายมากด้วยนะอ่ะมานี่มาดูกันมาเร็ว
โอ้โห เครื่องฟอกอากาศ Philips
โอ้นี่ใช้ง่ายมากๆนี่ตรงนี้นะเป็นปุ่มปุ่มเปิดปิดนะคะนี่ถ้าเป็นสีฟ้าแปลว่า
อากาศดี
เขาก็ดูได้นะคะตรงนี้เป็นค่าว่ามีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นสีม่วงล่ะ
สีม่วงก็ดีไม่มากถ้าดีดีเลยต้องเป็นสีฟ้าแล้วก็นี่อ่าตรงนี้มีบอกค่าแก๊สตรงนี้นะเป็นบอกค่าแก๊สอันตรายว่ามีแก๊สอันตรายในบ้านหรือเปล่าอันนี้มีหนึ่งไม่มีเลยก็มีค่าแก๊สต่างๆนี่แล้วก็มีเป็นค่าใช่สารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ภายในบ้านแล้วเขาก็เปิดปิดไฟได้ด้วยเดี๋ยวนี้และในเครื่องนี้นะคะเขาก็จะมีการตรวจจับสภาพอากาศอัจฉริยะเป็นการตรวจจับแบบเรียลไทม์สแกนอากาศ
มีค่ะถ้าคือแก๊ส ลา แล้วอันนี้
หนึ่งพัน ครั้งต่อวินาที
โอ้โห
สามารถกำจัดไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศแล้วก็ฝุ่นจิ๋วเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง แปดร้อย เท่าทำความสะอาดอากาศในบ้านได้ดีเลย
พลัง
ตรงนี้เป็นแผ่นกรองของเขาอ่าให้ดูตรงนี้ตัวแผ่นกรองเขามีสามชั้นด้วยกันก็ตัวชั้นแรกเขาจะเป็นตัวกรองที่ดักฝุ่นแล้วก็เส้นผมส่วนชั้นที่สองเนี่ยเป็นแผ่นกรองที่ทำมาจากถ่านไม้ไผ่เขาจะกรองพวกกลิ่นเหม็นๆ <laughs> แล้วก็แก๊สอันตรายต่างๆด้วยส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นแผ่นกรอง Nano Protect HEPA ที่เขาสามารถกรองฝุ่นเล็กจิ๋วๆเนี่ยขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอนเนี่ยก็คือเล็กจิ๋วกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยได้สบายๆเลยกรองได้หมดเลยตรงนี้นะนี่ตรงนี้เขาจะบอกสถานะแผ่นกรองของเราว่ามีสิ่งสกปรกมลพิษอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่แล้วต้องเปลี่ยนหรือยังตอนนี้ก็ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เพราะว่าเราเพิ่งใช้ไปไม่นานนะเพราะถ้าใกล้หมดปุ๊บเขาก็จะน้อยลงเราก็จะรู้ว่าของเราต้องเปลี่ยนแล้ว
โอ้โห อากาศที่บ้านเราสดชื่นดีจัง แต่ถ้ามีฝุ่นสกปรกที่พื้นล่ะคะ
อ๋อต้องนี้เลยเครื่องดูดฝุ่นนี่เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Philips Speed Pro Max นี่ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายเนี่ยก็เลยทำให้ใช้ง่ายมากๆเลยสะดวกนี่แล้วเราจะดูดตรงนี้หรือย้ายไปดูดตรงนู้นนี่ไม่มีสายให้เกะกะนะคะนี่
ไม่มีเหรอคะ
ใช่ไม่มีสายเลยเราใช้ตรงไหนก็ได้สะดวกสบายมากเลยนี่นะเขาเป็นระบบ three in one ด้วยก็คือนี่สามารถดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นได้พร้อมๆกันไปได้เลยนี่ สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยเนาะ แล้วเขาก็มีตรงนี้นี่ อีกหัวหนึ่งตรงนี้ นี่ หัวดูดเขามีไฟด้วยทำให้เราสามารถมองเห็นด้วยนะคะ ตัวหัวเขานะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนี่ แบบนี้ดูหรือมีทำให้ดูนี่เห็นปะหมุนอย่างนี้ได้เลย เราก็สามารถซอกซอนเข้าไปในที่ต่างๆนี่อย่างนี้นะ เราจะหมุนไปทางไหนก็ได้ทำให้ดูดง่ายใช้ง่ายมากเลย แล้วก็นี่แบตเตอรี่เขาใช้ได้นานสูงถึง เจ็ดสิบห้า นาทีเลย
ว้าว
ดูดนี่คือสะอาดทั่วบ้านแน่นอน
เยี่ยมมากบ้านสะอาดไร้ฝุ่นเชื้อโรคน่าอยู่สุขภาพดี ดีจังเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่น Philips นี้นะคะ
หาซื้อได้ที่เขาไวเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดด้วยนะ
ใช่ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดด้วย On Top Step หนึ่ง จ่ายเงินสดหรือว่ารูดเต็มเนี่ย ลดเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ On Top Step สอง ลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เริ่ม ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ ถึงวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกสี่ เลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกตามนี้เลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เย้ เย้